เรือนจำกลางสงขลาดำเนินงานโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องขังคดียาเสพติดรูปแบบชุมชนบำบัดประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายนรวมระยะเวลาร่วมสี่เดือนมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวนเจ็ดสิบหกคน วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเป็นพิธีปิดการอบรมมีนายกาดก้องรัตนะผู้บัญชาการเรือนจำกลางสงขลาเป็นประธานในพิธีปิด โดยจัดให้มีกิจกรรมการแสดงของสมาชิกที่ผ่านการอบรมเพื่อแสดงออกถึงความมีระเบียบวินัยความรักความสามัคคีความคิดสร้างสรรค์ และการเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นพื้นฐานของการพัฒนาตนเองให้เป็นพลเมืองที่มีศักยภาพเป็นกำลังสำคัญของชาติบ้านเมืองต่อไป
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแทรกสอนชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเชิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ภายหลังรับชมการแสดงของสมาชิกนายคมจักรสุรักษ์คำแหงผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขัง กล่าวรายงานสรุปผลการดำเนินงานโครงการว่า
สมาชิกทุกคนอยู่ในระเบียบวินัย ได้เรียนรู้ประสบการณ์ เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ และมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น
ต่อมาผู้บัญชาการเรือนจำกลางสงขลาประธานในพิธีกล่าวให้โอวาท
ผู้อำนวยการส่วนหัวหน้าฝ่าย เจ้าหน้าที่และ
และพบปะพูดคุยเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกที่ผ่านการอบรมตามลำดับ
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ผมรู้สึกดีใจ ไม่ว่าพวกเราจะเป็นใครมาจากไหน หรือนับถือศาสนาใด เรือนจำกลางสงขลาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้พวกเราทุกคนกลับตนเป็นคนดีของสังคม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าศูนย์แคร์เรือนจำกลางสงขลา จะมีส่วนช่วยเหลือและสนับสนุนให้ผู้ต้องขังที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และคิดจะประกอบอาชีพ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ต่อไป พร้อมนะครับก็รักษาความดีไว้ ร้องเพลงเพราะมากเลย นะครับนี่พ้นโทษมาไหน อีกสิบปีครับ อภัยโทษนี่มาปล่อยไหม ยังครับ ยังใช่ไหมครับก็ช่วยช่วยต่อนะครับ ได้ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับท่านครับด้านหน้าผ่านครับ ครับขอบคุณทุกคนนะครับ ทำได้ดีมากเลยวันนี้
การนี้หนึ่งในสมาชิกที่ผ่านการอบรมจากโครงการให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่ได้เข้ารับการอบรมให้ฟังว่า
โครงการชุมชนบำบัด สอนอะไรให้ผมหลายๆอย่าง ทำให้ผมได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนิสัย มีการฝึกวิชาชีพให้ผมได้นำกลับไปใช้ข้างนอกผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ ผมกลับไปผมจะกลับตัวเป็นคนดี ของสังคมของประเทศชาติผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มอบอภัยโทษให้พวกผม กลับไปคราวนี้ผมจะกลับตัวเป็นคนดีครับ
สมศักดิ์ชูช่วยคำ ทีมข่าวเรือนจำกลางสงขลา รายงาน